สวัสดีครับ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວຍອดກະພາທຸກคนเนาะมาเบิ่งถนนอยู่ทางฝั่ง สปป ลาวเนาะ เพราะว่าเบิ่งถนนทางฝั่งประเทศไทยนี่เยอะมากแล้วเนาะ นี่คือร่องพี่น้องเนาะ ร่องรถนะพี่น้องเนาะ ร่องรถที่สัญจรไปมานะ ในถนนอยู่หมู่บ้านพี่น้องเนาะ เป็นร่องใหญ่ๆ เลยนะ เพราะทีนี้มีร่องแล้วก็รถติดนะพี่น้องเนาะ รถติดโคลนตมไปไหนไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยพากันมาซ่อมนะ มาซ่อมถนนเนาะ หลักๆ ก็คือตัดเนาะ ต้นไม้เล็กๆ นะพี่น้องเนาะ ตัดใบไม้เพื่อมาทับเนาะ ทับร่องนี้ ซึ่งว่าบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็สงสารนะพี่น้อง ในความลำบากของประชาชนเนาะ แล้วก็จะมีเป็นถุงเนาะ ถุงคล้ายๆ ถุงปุ๋ยเนาะ ที่ทำเป็นกระสอบกระสอบเนาะ เพื่อจะเอามาทับร่องนะพี่น้อง บ่าวยอดเห็นแล้วสงสารมาก คือจั่งพี่น้องคนใดเนาะ เห็นคลิปแบบนี้แล้วคิดเห็นแบบใดพี่น้อง สงสารบ่เนาะ บ่าวยอดเองก็สงสารนะ สงสารคนที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเนาะ แต่พี่น้อง แต่ออกมาทำเนาะ มาสร้างถนนเอง มาซ่อมถนนใช้เองเนาะ บ่ได้มีเงินหยังพี่น้อง แต่ว่ามีกำลังใจเนาะ ถ้าหากว่าส่วนไหนที่ต้องใช้เงิน เขาก็จะออกกันเองนะ ชาวบ้านเนาะ อันนี้คือนายบ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ใส่หมวกนี่คือผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เขาจะออกเงินกันซื้อดินเนาะ ออกเงินกันมาสร้างเนาะ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะพี่น้อง นี่คือถนนเส้นหลักอยู่ในหมู่บ้านจริงๆ นะ บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็น่าสงสาร เป็นถนนที่สุดโหดเลยก็ว่าได้เนาะ ที่เชื่อมต่อกันไปมาเนาะ ระหว่างหมู่บ้านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ แต่บ่าวยอดบ่ขอเอ่ยชื่อหมู่บ้านเขานะ แต่มื้อนี้บ่าวยอดจะมาพา FC มาดูเนาะ ว่าถนนแบบนี้พี่น้องยังมีอยู่จริงนะเนาะ ไม่รู้ว่าในประเทศไทยสัก 20 ปี 40 ปีที่แล้วเนาะ เคยมีไหมแบบนี้เนาะ เคยเห็นบ่เนาะ มื้อนี้บ่าวยอดกะพาทุกคนมาเบิ่งมาชมกันเนี่ย นี่กะเป็นถนนที่ สปป ลาวในปัจจุบันนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่ก็คือมีคนสัญจรไปลำบากมากเนาะ สองผัวเมียเข้ามาเมื่อกี้นี่ก็ลำบากมาก แต่ก็จำเป็นเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่อื่น นี่คือเส้นหลักเนาะ นี่เรียกว่าถนนเหรอเนาะ บ่าวยอดยังงงว่าเรียกว่าถนนเหรอ ซึ่งหมู่บ้านบ่าวยอดเนี่ย เคยมีสัก 10 ปีที่แล้วเนาะ เคยมีแบบนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนี้นะ แต่ถามว่าดีไหม ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ไม่ถึงขั้นนี้เนาะ ถือว่าก็มีถนนที่ชัดเจนเนาะ ไม่ได้ลำบากขนาดนี้ แต่นี่คือตัดใบไม้เนาะ เพื่อมาทับร่องรถนะ ที่มีรถใหญ่ไปเนาะ ถ้าหากว่าใครจะซื้อรถวีโก้หรือว่ารถเก๋งไม่สามารถเข้าไปได้นะ ในจุดๆ นี้ ขนาดรถไถยังได้เข็นเลยเนาะ นี่คือความลำบากนะพี่น้อง ความลำบากของ คนท้องถิ่นนะ ที่จำเป็นนะพี่น้อง ที่จำเป็นต้องได้ใช้นะ ก็สร้างกันเองเนี่ยพี่น้อง เห็นไหม ตัดต้นไม้นะ เนี่ย ตัดต้นไม้เป็นลำๆ กันอย่างนี้เลย อย่างลุงคนนี้เนาะ เพื่อจะเอามาทับนะพี่น้อง เพื่อจะเอามาทับเป็นถนนให้รถเดินนะพี่น้อง นี่คือเป็นภาพบรรยากาศนั่นแหละพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่ชาวบ้านเนาะ มาสร้างถนนเพื่อจะซ่อมเนาะพี่น้อง ซ่อมแล้วมาใช้นะ ถ้าหากว่าไม่ทำเองก็ไม่มีโอกาสที่จะให้ผู้ใหญ่เนาะ หรือว่าบุคคลที่เราคิดว่า เขาช่วยได้แหละ ไม่มีนะ ทางฝ่ายลาวคือออกเงินเอง สร้างเอง ขุดหลุมเอง ซ่อมเอง นี่คือ สปป ลาว สิ่งที่บ่าวยอดได้เห็น บ่าวยอดได้สัมผัส บ่าวยอดมานำเสนอนะพี่น้องเนาะ เอา ทุกคนคิดเห็นแบบใดเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้กะผู้ใดเข้าเบิ่งกะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยพี่น้อง